นี่มัน อะไรกัน เปิดใช้งานเนตรจอมราชันแล้ว ขอเปลี่ยนจากดวงตาแห่งผู้ครอบครองเป็นเนตรจอมราชันนะครับ มันดูเท่ดี Hellbringer +0ระดับ S พลังโจมตีเวทบวก 999 ไม่สามารถเพิ่มค่าสถานะเพิ่มเติมอีกได้ ดาบแห่งความพินาศและความโกลาหล ดาบนี้จะนำพานรกมาในสักวันหนึ่ง ระดับ S เลยงั้นเหรอ สุ่มกล่องแรกก็ได้ระดับ S เลยเนี่ยนะ ไม่รู้ว่าใครเรียกฉันมา แต่ด้วยพลังขนาดนี้ พวกเขาคงต้องการให้ฉันกวาดล้างฝ่ายมนุษย์แน่ๆ คลิก เอ๊ะ ฮะ อย่าบอกนะว่าไม่จริงใช่ไหม เฮ้ย เอ๊ะ นี่มันพระราชวังบ้าบออะไรกัน รับน้ำหนักของดาบก็ยังไม่ได้เลย ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำ แต่จะมาจบแบบนี้ไม่ได้นะโว้ย ฉันจะไม่ยอมให้มันจบแบบนี้เด็ดขาด เอ๊ะ หยุดแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น ฮะ ลิเซลดรัก นายเป็นมังกรจริงๆด้วย รู้นั่นสิ มีคนกำลังบินอยู่ เกือบตายตั้งแต่เริ่มแล้วไหมล่ะ ดันไปเปิดฉากในเขตศัตรู ฉันคงบ้าไปแล้ว แต่เพราะอย่างนั้น ฉันถึงได้แน่ใจว่า ช่องว่างของพลังระหว่างฉันกับอาณาจักร ตอนนี้ยังอยู่ในแค่ช่วงต้นเกม มีแค่อาเลียสเท่านั้น แต่ก็คงจะมีเหล่าอัศวินระดับ S เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ฉันต้องรีบเพิ่มพลังให้ตัวเองก่อน ใช่แล้ว ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือการหนีออกจากอาณาจักรให้ได้ก่อน ดันปล่อยให้พวกสารเลวที่ดูหมิ่นฝ่าบาทนี้ไปได้ แบบนี้ข้าจะเรียกตัวเองว่าอัศวินชั้นยอดได้ยังไง คนโง่ไร้ความสามารถและน่าสมเพชอย่างข้านี่มัน อาเลียส ขยะอย่างข้าไม่อาจทดแทนพระมหากรุณาธิคุณของฝ่าบาทได้ ควรที่จะอาเลียส ตอนนั้นข้าน่าจะจมหายไปกับทะเลก็ยังดี ฝ่าบาทเรียกท่านอยู่ขอรับ ขออภัยพะยะค่ะฝ่าบาท ขอได้โปรดลงทัณฑ์ข้าที่ปล่อยให้อาชญากรหนีไปด้วย พอได้แล้ว อาเลียส ตอนนี้ใกล้เวลาพระอาทิตย์ตกดินแล้ว เจ้ารู้ใช่ไหมว่ามันหมายความว่าอย่างไร พวก monster จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ข้าขอมอบหมายให้เจ้านำทัพในศึกครั้งนี้ ไปที่กำแพงและปกป้องอาณาจักรซะ พะยะค่ะฝ่าบาท เกมการป้องกันของเหล่าอัศวินเคยมีรางวัลใหญ่ถึง 1,000 ล้าน แต่สุดท้ายก็กลายเป็นเกมที่ไม่มีใครเล่นผ่าน เพราะว่ามันยากเกินไป ในบรรดาทุกคลื่น monster คลื่นที่ล้มเหลวที่สุดด้านความสมดุลความยากก็คือ คลื่นลูกแรก กอบบินป่า ถ้าไม่ได้อัศวินระดับ S ที่มี skill จู่โจมหมู่ตั้งแต่เริ่มต้น แทบจะไม่มีทางต้านได้เลย ตอนนี้อาณาจักรยังมีอาเลียสที่มี skill จู่โจมหมู่ธาตุไฟ เราจะหวังให้กำแพงแตกตั้งแต่คลื่นลูกแรกคงจะเป็นไปไม่ได้ หากมาลองคิดดู ถ้าคนที่เปิดประตูออกมา เป็นอัศวินระดับ S ประเภทลอบสังหาร แทนที่จะเป็นอาเลียส ฉันคงไม่รอดแน่ เฮ้ทำไมรู้สึกเหมือนเรากำลังจะร่วงลงไปนะ อดทนไว้ อีกนิดเดียวก็จะหนีออกจากอาณาจักรได้แล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว พวกเรากำลังจะชนแล้ว โอ้โหหลังฉัน เอ๊ะ แต่ดูจากที่กระแทกกำแพงแล้วยังไม่ตาย ร่างกายนี่คงไม่ใช่คนธรรมดาแล้วสินะ รองเท้าใครเนี่ย ชุดแบบนั้นข้าไม่เคยเห็นมาก่อน เจ้าเป็นใครกันแน่ อะไรกัน ทำไมถึงมีอัศวินระดับ S อีกคน ระดับ S อัศวินศักดิ์สิทธิ์ ลิบ บอกตัวตนของเจ้าออกมา สาเหตุที่ฉันสามารถหยุดคลื่นลูกที่100ที่ไม่มีใครทำได้มาก่อน แม้จะเป็นอัศวินระดับ S แต่เธอมีประสิทธิภาพในการป้องกันกำแพงน้อยกว่าอัศวินระดับ B เลยถูกใช้แค่ในการฟาร์ม dungeon หรือในการผจญภัยเท่านั้น อัศวินผู้ถูกทอดทิ้ง ลิบ จิตวิญญาณแห่งมังกร เธอคือกุญแจแห่งชัยชนะ บอกตัวตนของเจ้ามาซะ เรื่องนี้มีแต่ฉันเท่านั้นที่รู้ ลิบ เจ้ารู้จักข้าได้ยังไง แน่นอนว่าฉันรู้จักเธอดีเลยล่ะ ฉันล้มเหลวนับร้อยครั้ง ก่อนที่ฉันจะรู้คุณค่าที่แท้จริงของเธอ คุณค่า หมายความว่ายังไง เธอคือกุญแจในกลยุทธ์ฉัน แต่ในเมื่อฝ่ายที่ฉันอยู่มันเปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้เธอกลายเป็นอุปสรรคที่สุดของฉัน ต้องกำจัดก่อนเป็นอันดับแรก
เครียก
พวกมันมาแล้ว
จ้า
ยิงเลย ขว้างหินลงไป อย่าให้พวกมันปีนขึ้นกำแพงได้เด็ดขาด แบบนี้พวกเราคงต้านไว้ไม่ได้นานแน่ ท่านผู้บัญชาการอยู่ไหนกัน ท่านอาเลียสกำลังมาขอรับ จริงเหรอ ถ้าเป็นท่านอาเลียสล่ะก็ ตั้งรับเอาไว้ ต้องต้านมันเอาไว้ให้ได้ก่อน ตอบคำถามของข้ามา เจ้ามาจากไหน และเจ้าเป็นใคร ตอนนี้เราอยู่ในภาวะสงคราม หากเจ้าไม่ตอบ ข้าจะตัดสินด้วยตัวเอง ฉันอยากจะฆ่าเธอเดี๋ยวนี้เลย เพื่อลบตัวแปรที่แย่ที่สุด แต่นั่นมันเป็นไปไม่ได้ ในการต่อสู้ระยะประชิด ไม่มีอัศวินระดับ S คนไหน จะชนะเธอได้เลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องถอยก่อน ฮ่าฮ่าเอาจริงๆผมก็แค่ชาวบ้านธรรมดาจากเขตหนึ่งครับ อยากจะมาช่วยรบแต่ดันหลงทางมานะครับ Monster เหรอ ทำไมมี monster ในเขตวังหลวง อย่าบอกนะว่าเสียงระเบิดเมื่อกี้ ทำไมต้องเป็นตอนนี้ด้วย ถ้าเป็นแบบนี้ต้องตกเป็นผู้ต้องสงสัยแน่ แบบนี้คงไม่มีทางให้ถอยแล้วสิ ถ้าฉันให้ริกเซดักพาบินออกไปได้ครั้งแล้วก็ คงสามารถหลบระยะการโจมตีของลิฟได้เพราะลิฟโจมตีระยะไกลไม่ได้ โอกาสเธอเอาชนะแทบจะเป็นศูนย์ ก่อนอื่นฉันต้องหาทาง ข้าเข้าใจสถานการณ์แล้ว จริงเหรอ แล้วทำไมเธอถึงอยู่ข้างหลังฉันล่ะ ข้าเข้าใจผิดไปเอง เจ้าน่ะ คงเป็นพลเมืองผู้บริสุทธิ์ที่ถูก monster ที่มาโจมตีวังไล่ล่ามาต่างหาก แต่จริงเหรอ สบายใจได้ ข้าจะปกป้องเจ้าเอง ลิฟ นี่เธอมีนิสัยแบบนี้นี่เอง เสียงระเบิด โอกาสมาแล้ว ระวังหน่อย จะระเบิดกำแพงหรือยังไง ขอโทษ ยิงพวกเดียวกันเหรอ เอ๊ะ เขาหายไปไหนแล้ว ท่านลิฟ ในที่สุดก็หาท่านเจอแล้วขอรับ ที่ประตู ทุกคนทิ้งธนูแล้วเตรียมต่อสู้ระยะประชิด ท่านลิฟ ป้องกันประตูไว้ เตรียมโจมตี ว้า ยา ข้า ผู้บัญชาการ ข้าคงไม่ได้มาสายไปหรอกใช่ไหม อาเลียส ประตูโดนพังแล้วงั้นเหรอ ไอ้พวกไร้ประโยชน์ กำแพงเพลิง เต้นเข้าไป เต้นเข้าไป เจ้าพวกสวะ จนกว่าข้าจะอารมณ์ดีขึ้น กระแสสงครามเปลี่ยนไปแล้ว ฉันคือผู้เล่นคนเดียวที่เคยหยุดคลื่นลูกที่100ได้ แต่ครั้งนี้มันกลับกัน เป้าหมายสูงสุดของฝ่าย monster คือทำลายฝ่ายมนุษย์ แปลว่าฉันต้องล้มพวกเขาให้ได้ภายในคลื่น100ลูก ถ้าฉันย้อนเวลากลับไปได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้อีกแล้ว รอก่อนเถอะ ตอนที่ฉันกลับมาที่นี่อีกครั้ง เย้ เย้ <laughs> พวกเราชนะแล้ว มันจะเป็น จุดจบของพวกแกทั้งหมด ตอนแรกก็นึกว่าจะอยู่ไกลกว่านี้ซะอีก ในที่สุดก็มาถึงสักที นี่สินะ เขต monster เส้นทางนี้ไม่มีอยู่ในเกมการป้องกันของเหล่าอัศวิน ฉัน reset เกมมาเป็นร้อยครั้ง เพื่อให้อยู่รอดครบทั้งคลื่น100ลูก เพราะแบบนั้นฉันจึงรู้กลยุทธ์ในการต่อสู้ของอาณาจักรแบบทะลุปรุโปร่ง แต่ที่นี่ไม่ใช่อาณาจักรอีกต่อไปแล้ว จากนี้ไปฉันต้องเริ่มจากศูนย์ แย่ละสิ ฉันเกือบลืมเรื่องสำคัญไปเลย ลิเซลดัก ลืมไปเลยว่ามีแกอยู่ด้วย มดเหรอ ยิ่งมองเจ้านี่นานเท่าไหร่ ยิ่งรู้สึกว่าท่าทางมันเหมือนแมวเข้าไปทุกที เอาเถอะ แล้วจะทำยังไงต่อดีล่ะเนี่ย ว่าแล้วเชียว ในที่สุด quest ก็มาแล้ว quest หลัก 2. การสร้างทีมฝ่าย monster รวบรวม monster เข้าด้วยกัน แล้วสร้างทีมขึ้นมา รางวัล skill แบบสุ่ม งั้นฉันต้องรวบรวม monster เพื่อสร้างฝ่ายสินะ หมายถึงต้องไปชวนพวกมันนั่นเหรอ ถ้าเป็น monster ช่วงต้นเกมแล้วก็ งั้น พวกตัวจิ๋วก็ควรจะโผล่มาตอนนี้ละสิ แล้วทำไมถึงไม่มีพวกก๊อบบินหรือแม้แต่กระต่ายเลยล่ะ แล้วถ้าเจอจริงๆ ฉันจะสื่อสารกับพวกมันยังไงดีล่ะเนี่ย จะชวนพวกมันเข้าร่วมทีมก็ต้องพูดภาษาเดียวกันก่อนสิ ตายซะเถอะไอ้พวกมนุษย์ เอ๊ะ หือ หยุดแล้ว เธอเป็น เผ่าสัตว์ เอ๊ะ กระต่ายเหรอ ตรงไหนของข้าที่ดูเหมือนกระต่ายน่ารักแบบนั้นฮะ ดูดีๆสินี่มันหูสุนัขจิ้งจอกชัดๆฉันไม่ได้พูดสักหน่อยว่าเธอน่ารัก พูดสิก็ข้าได้ยินกับหูตัวเองเลยเนี่ย สุนัขจิ้งจอกขาว เอ๊ะ สุนัขจิ้งจอกขั้วโลกเหนือเหรอ หึ เธอเป็นอะไรเนี่ย น่าแปลกจังหน้าตาเจ้าก็เหมือนมนุษย์ แต่ทำไมถึงมีกลิ่นเหมือน monster ล่ะ monster skill ติดตัวอย่างที่สองถูกเปิดใช้งานอย่างถาวร skill ติดตัวสื่อสารกับ monster สามารถพูดคุยกับ monster ได้ skill ติดตัว monster เอ็นดู ดึงดูดความสนใจเชิงบวกจาก monster โดยธรรมชาติ โอ้เป็นแบบนี้เองสินะถึงได้ฟังรู้เรื่อง ทำไมเจ้าถึงเอาแต่พูดอยู่คนเดียว นี่เจ้าเป็นใครกันแน่เนี่ย เรื่องนั้นฉันน่ะ แปลกแฮะ skill monster เอ็นดูมันก็น่าจะเปิดใช้งานได้แล้วเนี่ย มันทำให้ monster รู้สึกดีด้วยไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ เข้าเป้าอาฮา จับได้สักที มีมนุษย์อยู่นอกอาณาจักรด้วยเหรอเนี่ย หรือว่าเจ้าพวกนี้จะเป็นพวกโจรป่าอะไรแบบนั้น ว่าแล้วเชียวเจ้าต้องเป็นพวกเดียวกับมนุษย์พวกนั้น งั้นแสดงว่า นี่คงเป็นกับดักของเจ้าสินะไอ้สารเลว แล้วพวกแกไล่ตามพวกเรามาทำไม เจ้าต้องการอะไรจากพวกเรากันแน่ เดี๋ยวก่อนฉันว่าเรื่องนี้ต้องมีการเข้าใจผิดกันแน่ๆ เลิกพึมพำสักทีได้ไหม เจ้าพูดบ้าอะไรอยู่คนเดียวอยู่ได้ อย่า นี่ <laughs> เฮ้ หลบได้เหรอ เฮือ เธอตัวเล็กขนาดนั้นแต่สามารถเตะผู้ชายตัวใหญ่ให้ร่วงได้ในทีเดียวเนี่ยนะ ไอสัตว์เดนตายนี่ เจ้ากล้าเตะมนุษย์ได้ยังไง เอานี่ไปกิน หุบปากไปเลย ยอมให้จับซะดีๆ บังอาจทำให้ข้าต้องลำบากขนาดนี้ มันแปลกๆอยู่นะที่เผ่าสัตว์ถูกมนุษย์ไล่ล่าแบบนี้ เธอเป็นแค่ monster แล้วทำไมกันล่ะ นายน่ะ ไม่เป็นอะไรใช่ไหม เมื่อกี้นายเกือบแย่แล้วนะ แถวนี้เต็มไปด้วยพวกครึ่งสัตว์ มันอันตรายมากเลย แล้วนายมาทำอะไรที่นี่คนเดียวล่ะ คือว่า เอ็ดโกแอนฟาคอเดนทัสดอยังไม่ยอมหุบปากอีกสินะ เอฟฟาเอกระหะพูดพร่ำอะไรของเจ้าอยู่ได้ ไอสัตว์หน้าขน พอได้แล้ว ถ้ายังทำแบบนี้ต่อไป นางจะตายเอานะ ขอโทษที ข้าเผลอสติหลุดอีกแล้ว พวกเราน่ะ บางทีก็รุนแรงไปหน่อย ว่าแต่เมื่อกี้นี้ แกคุยกับ monster ตัวนั้นใช่ไหม เอ๊ะ ถ้าเรารู้ว่ามีคนอย่างแกอยู่แล้วก็ เรื่องทั้งหมดคงจะง่ายขึ้นเยอะเลย นี่มันหมายความว่ายังไง นี่มันอะไรกัน ร่างกายของฉัน มันร้อนวูบวาบไปหมด ผ่อนคลายเอาไว้ ข้าเลี่ยงจุดตายของแกไว้หมดแล้ว <coughs> อีก12 ชั่วโมง แกก็จะตาย และนี่คือยาถอนพิษ หากแกอยากจะมีชีวิตรอด ก็มาเป็นล่ามแปลภาษาให้พวกเราซะ ถามหาที่ไอ้พวกนี้อาศัยอยู่ ซึ่งก็คือรังของพวกสุนัขจิ้งจอก รัง <laughs> สุนัขจิ้งจอก